โครงการฝึกอบรมวิชาชีพ การชงกาแฟให้แก่ผู้ต้องขังเรือนจำจังหวัดอุตรดิตถ์ โดยมีนางปิ่นมณี พฤกษ์มหาชัยกุล ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดอุตรดิตถ์ พร้อมด้วยทีมงานฝ่ายฝึกวิชาชีพ ดำเนินการตามนโยบายของกรมราชทัณฑ์ที่มุ่งเน้นการพัฒนาและส่งเสริมทักษะอาชีพให้แก่ผู้ต้องขัง เพื่อสร้างโอกาสและพัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่ผู้ต้องขังได้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะวิชาชีพ สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน รวมทั้งผู้ต้องขังได้รับเงินรางวัลปันผลจากการฝึกวิชาชีพ เป็นเงินทุนในการประกอบอาชีพภายหลังพ้นโทษ นอกจากนี้ยังเป็นการส่งต่อผู้ก้าวพลาดให้สามารถกลับคืนสู่สังคม โดยไม่หวนกลับมากระทำผิดซ้ำอีก งบประมาณในการดำเนินโครงการ โดยมีการจัดซื้อวัสดุครุภัณฑ์ที่ใช้สำหรับการฝึกอบรม จำนวน ยี่สิบสอง รายการ เป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันแปดสิบ บาท โดยมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง เครื่องชงกาแฟ สอง หัว จำนวน หนึ่ง เครื่อง ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท เครื่องบดกาแฟ จำนวน หนึ่ง เครื่อง ราคา หนึ่งหมื่นหกพัน บาท เครื่องปั่น จำนวน หนึ่ง เครื่อง ราคา เก้าพัน บาท และอุปกรณ์อื่นๆ อีกรวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่นหกพันแปดสิบ บาท แนวทางในการดำเนินโครงการ หนึ่ง จัดซื้อวัสดุภัณฑ์สำหรับใช้ในการฝึกอบรม อาทิ เครื่องชงกาแฟ เครื่องบดกาแฟ เครื่องปั่น และอุปกรณ์ต่างๆ ปัจจุบันเรือนจำมีเครื่องชงกาแฟ หนึ่ง หัวจำนวน หนึ่ง เครื่อง โดยจำหน่ายเครื่องดื่มเฉลี่ยวันละ สี่สิบถึงห้าสิบ แก้ว ทำให้เครื่องชงกาแฟทำงานค่อนข้างหนัก ประกอบกับเครื่องมีอายุการใช้งานมานาน สอง จัดฝึกอบรมหลักสูตรการชงกาแฟให้กับผู้ต้องขัง โดยเรือนจำจังหวัดอุตรดิตถ์ได้ดำเนินการฝึกอบรมการชงกาแฟไปแล้วจำนวน หนึ่ง รุ่น ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยได้รับการสนับสนุนวิทยากรจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุตรดิตถ์ และมีผู้ต้องขังที่ผ่านการฝึกอบรมการชงกาแฟจำนวน ยี่สิบ คน สาม เรือนจำจังหวัดอุตรดิตถ์ดำเนินการเปิดหับเผยคาเฟ่ เพื่อดำเนินการฝึกอบรมวิชาชีพให้แก่ผู้ต้องขังที่ผ่านการอบรมการชงกาแฟ เพื่อนำความรู้ทักษะมาปฏิบัติงานจริง สี่ เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ หับเผยคาเฟ่ ให้ประชาชนทั่วไปได้ทราบ ผ่านช่องทางต่างๆ อาทิ เพจเรือนจำจังหวัดอุตรดิตถ์ เพจประชาสัมพันธ์จังหวัด จำนวนกลุ่มเป้าหมาย ผู้ต้องขังที่เข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตรการชงกาแฟ จำนวน ยี่สิบ คน ผ่านการฝึกอบรมร้อยละหนึ่งร้อย หับเผยคาเฟ่เรือนจำจังหวัดอุตรดิตถ์ มีความพร้อมให้บริการทั้งเครื่องดื่มและอาหาร และมีการจัดที่นั่งให้สะดวกสบาย สวยงาม เหมาะสำหรับการเช็คอิน และสามารถรองรับลูกค้าได้ทั้งภายนอกและภายใน นอกจากนี้ เรือนจำจังหวัดอุตรดิตถ์ได้รับกิตติบัตรเมนูชูสุขภาพ กาแฟอเมริกาโน่เย็นไม่หวาน จากกรมอนามัย เรือนจำจังหวัดอุตรดิตถ์มุ่งเน้นขับเคลื่อนตามนโยบายของกรมราชทัณฑ์ในการพัฒนาและส่งเสริมให้มีการฝึกทักษะอาชีพให้แก่ผู้ต้องขัง ให้สามารถเปลี่ยนแปลงตนเองไปทางที่ดีขึ้น สามารถนำความรู้ไปประกอบอาชีพเลี้ยงตนและครอบครัวภายหลังพ้นโทษ เพื่อส่งต่อผู้ก้าวพลาดให้สามารถกลับคืนสู่สังคมโดยไม่หวนกลับมากระทำผิดซ้ำอีก